จะเอ๋ โอ้หิวจังเลยนะครับผม ก็ เย็นนี้จะมาทำเมนู ซุปหน่อไม้นะครับผม นี่เสร็จแล้วนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมไม่ต้องทำ เส้นเล็ก มากเกินไปนะครับผม เดี๋ยว มันจะไม่ได้เคี้ยวแล้วก็ติดซอกฟันนะ ก็นี่เป็นน้ำปลาร้า ยี่ห้อตา ตำนัวนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมอร่อย เราไปซื้อกินนะ มาเริ่มกันเลย นี่ ผงนัวหรือว่าผงชูรสนะครับผม ผลิตจากมันสำปะหลังบ้านเรา นี่ ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่มากแซ่บมาก ก็ใส่ประมาณ1ช้อนน้ำแข็งใส่เรานะครับผม ก็นี่นะครับผมนี่มะนาว โอ้โห ต้องผงชูรสไปแล้วนะครับผม ข้าวคั่ว ใส่ก้อนไหม อ้าวงงใส่อะไรก้อนใส่ล่างเนี่ย พริกป่นหรือว่าพริกคั่ว เอาสักประมาณ1ช้อน น้ำปลานะครับผม ก็เอา ก็บอกสูตรไม่ได้ ชัดเจนอะไรมากมายนะครับผมทำตามประมาณนี้เลยนะแล้วก็น้ำปลาร้า นี่ ยี่ห้อตำนัวนะครับผมนี่ ขยำ ใส่หมดนี้เลยนะครับผม จะได้รักเยอะๆรักอะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับผมเป็นเมนูง่ายๆนะครับผมก็เด็กน้อยก็ทำตามได้นะแต่ว่าให้ลดเรื่อง ความเผ็ดลงนะครับผมก็ถ้ากินเยอะจะปวดท้องนะก็อยู่ในความดูแลของผู้ปกครองด้วยนะ ประมาณนี้ โอ้ทำเองกินเองนะครับผม ที่มือตัวเอง ถ้าไม่รังเกียจก็มากินกับผมได้นะครับผม <laughs> ก็เด็กๆนะครับผมถ้าทำตามนะ ก็อยู่ในความดูแลของผู้ปกครองด้วยนะครับผมกินข้าวเหนียวตามด้วยนะครับ จะถือสานาคาต้อมนะ คาต้อมเคยเข้าโรงพยาบาลมาแล้วนะ พอไปถึงหมอบอกว่า ค่าค้างคืนอะ 6,000 หรือ 8,000 เนี่ยแหละต่อคืน ว้า <laughs> กลับบ้านด่วนเลย อร่อยมาก มาเด้อมาเด้อ ก็ใครที่กิน อาหารไม่ได้ลองเข้ามาดูผมกินนะ เพื่อจะได้เจริญอาหาร ยอดนัว หมดแล้ว ก็ไปลองทำกินกันดูนะครับผมก็ประมาณนี้ บ๊ายบายแล้วผมเจอกันคลิปหน้า